วันนี้จะมาลองขยายพันธุ์ต้นหว้าดำยักษ์ฟิลิปปินส์ดูนะครับว่า จะติดมากน้อยแค่ไหน อันนี้เป็นครั้งแรกเลยครับที่ผมขยายพันธุ์หว้าดำยักษ์ฟิลิปปินส์ครับผมปลูกไว้มีทั้งสีชมพูแล้วก็สีดำแบบเทวดาเลี้ยงไว้นะครับ แต่ปีนี้ก็ เติบโตขึ้นมาประมาณหนึ่งนะครับ ออกดอกแล้วอย่างที่ผมเคยลงคลิปไปแล้ว ก็เลยเอากิ่งเขานะครับ อันนี้เป็นกิ่งของหว้าดำยักษ์ฟิลิปปินส์ครับ ที่ผมซื้อมาน่าจะ เกือบสองปีแล้วมั้งครับนะครับเพิ่งจะโตเนี่ย ก็จะลองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างจะติดไหม อันนี้เป็นต้นตอของต้นหว้าพื้นบ้านนะครับ ที่เขาเกิดเองอยู่ที่ทุ่งนาครับเนี่ยผมปลูกไว้ข้างกอไผ่กอนี่แหละ มันก็เกิดเองครับกอไผ่นี้ปลูกไว้แต่ต้นหว้าเนี่ยเกิดเองครับ ปีที่แล้วนี่ต้นนี้ผมเอาชมพู่มาเสียบที่แรกติดนะครับ แต่มันก็ตายครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าเราจะมีวิธีการเสียบแบบไหน วันนี้ผมจะเสียบข้างนะครับ ไม่ได้มีการเสียบยอด จะเอายอดด้านบนไว้นะครับ ตัวนี้ ยอดของต้นหว้าดำพื้นบ้านเรานะครับ ตัวนี้แล้วก็ผมจะเสียบข้างแถวนี้ครับ เพื่อที่จะเอา ยอดพันธุ์ดีนะครับ ยอดหว้าดำยักษ์ฟิลิปปินส์นี่เอามาเสียบข้างตรงนี้ ก็มาลุ้นกันว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิดนะครับ วิธีการเสียบข้างก็เหมือนการเสียบข้างฝรั่งทั่วไปนะครับ ก็ใช้วิธีการแปะข้างตรงนี้เอานะครับ เพื่อที่จะให้เขา ติดทำไมผมติดด้านล่างแล้วก็ไว้กิ่งด้านบน เพราะว่าด้านล่างนั้น เวลาลำเลียงน้ำลำเลียงอาหารนั้น จะถึงตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คิดว่าน่าจะติดดีนะครับ ฝรั่งก็เช่นกันนะครับ ฝรั่งก็ทำแบบนี้ได้เลยนะครับ อย่างที่ผมเคยทำคลิปหลายคลิปไปสอนไปแล้วนะครับ ว่าฝรั่งนั้นทำแบบไหนทั้ง ขยายพันธุ์แบบแปะข้างแบบเสียบยอดหรือว่าแบบไหนก็ตามนะครับ ต้นหว้านี่ก็จะลองดูว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่าครับ สำหรับอุปกรณ์ขยายพันธุ์เราก็มีแบบทั่วไปเลยครับ อันนี้เป็นเทปพันกิ่งนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเทปพันกิ่งที่ยืดหดได้ดีมากเลยนะครับสำหรับเทปพันกิ่งตัวนี้ พวกเป็นเทปพันกิ่งที่ผมใช้เป็นปกติธรรมดาทั่วไปไม่ว่าจะเป็นเสียบยอดเสียบข้างฝรั่งผมก็ใช้เทปพันกิ่งตัวนี้ เหนียวนุ่มแล้วก็บางนะครับ สามารถที่จะใช้ได้ดีแล้วก็ คัตเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นคัตเตอร์ที่อาจจะดำไปหน่อยนะครับ แต่ผมก็เช็ดแอลกอฮอล์เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อที่จะทำความสะอาด ให้ไม่มีการ ติดเชื้อสำหรับแผลที่เราปาดแผลนะครับ แล้วก็กิ่งยอดพันธุ์ดีไม่ว่าจะเป็นฝรั่งไม่ว่าจะเป็นยอดต้นหว้าจนชมพู่ก็ตามครับ กิ่งพันธุ์ดีถ้าเป็นต้นหว้านี่ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนครับว่าอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ผมก็เลยลองประมาณนี้ก่อนนะครับ กิ่ง ไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไปประมาณนี้เลยครับ ไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะติดมากน้อยแค่ไหนก็ต้องลองดูครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เวลาที่อุปกรณ์แต่ก็ต้องทำความสะอาดมีดคัตเตอร์ให้ดีครับ แล้วก็เทปพันกิ่งก็ต้องเป็นเทปพันกิ่งที่ บางแล้วก็ยืดหยุ่นได้ดีพอสมควรครับ ตัวนี้สามารถที่จะใช้ได้เลยครับ อย่างแรกที่ต้องทำก็คือในการเสียบข้างต้นหว้านะครับ ก็ ปาดแผลครับ ปาดแผลก็แล้วแต่ท่านนะครับ ว่าจะใช้แบบไหนจะปาดมากปาดน้อย ก็ลองเทียบกิ่งพันธุ์ดีนะครับ กิ่งพันธุ์ดีถ้าประมาณนี้นะครับ ก็ปาดให้เท่าๆกับแผลนะครับ เพราะว่าถ้ากิ่งพันธุ์ดีขนาดเล็ก เราก็ ปาดแผลให้เท่ากับกิ่งพันธุ์ดีนะครับ ถ้าแผลใหญ่กว่า เราก็ชิดด้านใดด้านหนึ่ง แบบเดียวกับฝรั่งเด๊ะเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับเนี่ย ปาดแบบนี้ครับ อันนี้มุมกล้องผมไม่ค่อยถนัดนะครับ ผมก็เลยปาดให้ดูแบบนี้ ใช้มือข่มลงไประวังมือด้วยนะครับ เวลาที่ปาด ประมาณนี้เลยนะครับ มีดคัตเตอร์ก็ต้องคมนิดนึงนะครับ ตอนนี้ไม่ได้รับมาก็เลยไม่คมเท่าไหร่ แต่ก็ พอใช้ได้นะครับ ปาดเสร็จแล้วเราก็ปาดเป็นปากฉลามแบบนี้ครับ ท่านใดที่เซียนแล้วก็คงจะรู้ดีอยู่นะครับว่า ปาดแบบนี้มันก็ปาดง่ายนะครับสำหรับการเสียบข้าง เราก็จะได้แผลประมาณนี้นะครับ เพิ่มแผลนิดนึงครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ปาดแผลเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย แผลก็ต้องดูอย่าเอามือไปจับนะครับ แผลตรงนี้เพราะว่าถ้ามือไปจับนี่มันจะมีเชื้อโรคนะครับ แล้วก็เอาคัตเตอร์กรีดๆเอาก็ได้ครับเนี่ย ถ้าแผลมันยังไม่สวยเนี่ย คัตเตอร์ก็กรีดลงอย่าเอามือไปจับครับตัวนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เวลาที่เราปาดแผลแล้ว สำหรับต้นหว้าแบบแปะข้างหรือว่าเสียบข้างที่เราคุ้นเคยกันครับ มาดูยอดพันธุ์ดีครับ ยอดพันธุ์ดีก็จะ ประมาณนี้เลยครับ เวลาที่เรา เสียบข้างแปะข้าง ก็แล้วแต่ถนัดนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้วิธีการ เนี่ย ปาดแบบนี้เลย ครับ ปาดเต็มที่ก็ไม่เกินสองครั้งสามครั้งเฉียงๆแบบนี้เลยครับ เนี่ย ปาดแบบนี้เลยครับ ปาด ปาดชึบไปอย่างนี้เลยครับ ทีนี้ด้านหลังก็จะ ปาดประมาณนี้ ครับ มีดก็ต้องคมนิดนึงครับเนี่ย ปาดก็จะประมาณนี้เลยครับ แล้วก็เอามาทดสอบดูตรงแผลนะครับว่ามัน เหมาะแค่ไหนครับ ถ้ากิ่งพันธุ์ดีเขาใหญ่กว่านะครับ ก็ชิดด้านใดด้านหนึ่งได้เลยครับเนี่ย เนี่ย ใส่แผลก็จะได้ประมาณนี้เลยครับเนี่ย ผมจะถอดกิ่งพันธุ์ดีออกมาให้ดูครับเนี่ย เนี่ยเวลาที่เราประกบแผลก็จะ ประกบแผลประมาณนี้นะครับ ถ้ากิ่งพันธุ์ดีใหญ่กว่านี่ก็ชิดด้านใดด้านหนึ่งครับ เพื่อที่จะให้เนื้อเยื่อฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยมันติดกัน เนื้อเยื่อมันอยู่ตรงไหนครับเนี่ย เนื้อเยื่อมันจะอยู่ตรงระหว่าง แก่นของไม้นะครับ ไม่ใช่แก่นคือ เนื้อของไม้แล้วก็ระหว่างพวกเปลือกมันนี่ มันจะมีเยื่อนิ่มๆอยู่นะครับ อันนี้ ตรงนี้มันจะเจริญเติบโตขึ้นมาก่อน เพื่อที่เป็นเนื้อเยื่อแล้วก็ประสานกันครับ เราก็เอาชิดด้านใดด้านหนึ่งครับเนี่ย เนี่ยประมาณนี้เลย ถ้ากิ่งมันใหญ่กว่าต้นตอหรือว่าต้นตอใหญ่กว่ากิ่งเนี่ย ก็ประมาณนี้เลยครับ เวลาที่เราปาดแผล เสร็จแล้วนะครับก็จะ เอาเทปพันกิ่งนะครับ เทปพันกิ่งพันได้เลยแบบนี้เลยครับ เราพันจากด้านล่างขึ้นด้านบนเหมือนการ พันกิ่งฝรั่งโดยทั่วไปเลยนะครับเนี่ย พันจากด้านล่างขึ้นด้านบนเพื่อที่จะ ป้องกันน้ำเข้าแผลครับถ้าเรา รดน้ำก็ ถ้าพันจากด้านบนลงมาด้านล่างเนี่ยมันจะ มีปัญหาในเรื่องของน้ำเข้าแผลครับแล้วก็ต้องพันให้ ดีๆนะครับเพื่อที่จะป้องกันน้ำเข้าแผลน้ำหมอกตอนเช้า อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็พันไปเรื่อยแบบนี้ ครับพันจากด้านล่างขึ้นด้านบน เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในการที่จะ พันเทปพันกิ่ง เทปพันกิ่งนี่ถ้าบางยิ่งดีนะครับแบบเทปที่ผมใช้เนี่ยนะครับเทปที่ผมใช้นี่ ถ้าบางมันก็ยิ่งดีนะเพราะว่าเวลาที่เราดึงนะครับความยืดหยุ่นของ เทปพันกิ่งเนี่ยมันก็จะ ดีอีกแบบหนึ่งนะครับไม่กดทับพวก กิ่งพันธุ์ดีจนเกินไปครับไม่แข็งจนเกินไปครับหรือว่าไม่แน่นจนเกินไปพอดีพอดีครับ สำหรับเทปพันกิ่งตัวนี้ครับ เนี่ยประมาณนี้เลยสำหรับเทปพันกิ่งครับ หลังจากที่เราพันแผลแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยครับเนี่ย จากด้านล่างขึ้นด้านบน ถ้ามันติดนะครับประมาณสัก สองสัปดาห์ก็น่าจะแตกยอดแล้วนะครับแตกยอดตรงนี้ครับหรือว่าด้านบนนี่ก็คอยดูกันอีกทีหนึ่งครับ ก็ต้องบอกก่อนครับว่าอันนี้เพิ่งจะทำเป็นครั้งแรกแต่ก็คิดว่า ได้ศึกษามาประมาณหนึ่ง น่าจะติดหรือถ้าไม่ติดก็ลองทำใหม่ครับอันนี้เป็นวิธีการที่ผมเอามาให้ทุกท่านดูเพราะว่าทาง YouTube หรือว่า ช่องต่างเขาก็ทำประมาณนี้นะครับถ้าเป็น แปะข้างหรือว่าเสียบข้างถ้าเป็นเสียบยอดก็ใช้วิธีการ ทำแบบปากฉลามเสียบยอดได้เลยหลายท่านก็คงจะคุ้นเคยแล้วก็ทำเป็นแล้วนะครับคลิปนี้สำหรับมือใหม่นะครับมือเก่าก็ผ่านได้ครับ การเสียบข้างต้นหว้าก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ